บทที่ 28 โลกกลม ขณะที่บรรยากาศในห้องกำลังตึงเครียดอยู่นั่นเองก็มีใครคนหนึ่งกดกริ่งหน้าบ้านจึงเหมือนระฆังดังให้พักยกการสอบสวนเอาความผิดณชเลทิ้งค้อนให้แฟนหนุ่มวงหนึ่งก่อนจำใจลุกขึ้นดูว่าเป็นใครพอเห็นอเวรายืนอยู่ที่รั้วก็รีบเดินออกไปจากห้องทันทีหางตาเห็นละอองฝนเดินมาจากทางซ้ายแต่ยังอยู่ห่างประตูมากกว่าหล่อนเลยโบกมือให้และส่งเสียงบอกพอได้ยินเดี๋ยวทรายไขให้น้าเค้กเองฝนไปเถอะ ละอองฝนโบกมือตอบแล้วเดินย้อนกลับทางเดิมณชเลเหลือบมองตามด้วยสายตาเป็นห่วงราวกับเห็นพี่สาวเดินกลับหนองน้ำที่มีจระเข้อ้าปากรออยู่แต่ก็จำต้องหันมาสนใจญาติที่หน้าบ้านก่อนสวัสดีค่ะน้าเค้ก ยกมือไหว้ฝ่ายนั้นอเวรารับไหว้และยิ้มให้ณชเลไม่ต้องสังเกตมากก็เห็นแววหมองในดวงตาน้าสาวถนัดเดาได้ว่าคงมีทุกข์มาขอคำปรึกษาจากแม่หล่อนตามเคยคุณแม่ยังไม่กลับนะคะบอกพลางไขกุญแจประตูให้เอารถเข้ามาไหม จอดไว้ข้างนอกนั่นแหละไม่เป็นไรนัดแม่ไว้ช่วงนี้เหรอคะเดี๋ยวทรายโทรบอกให้ว่าน้าเค้กมาแล้วไม่ต้องปฏิเสธและก้าวเข้ามาข้างในไม่ได้นัดพี่หน่องไว้หรอกกำลังเซ็งๆความจริงคุยกับทรายก็ได้น้าเหงาไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่อยากคุยกับซีที่มันกำลังย่ำแย่ยิ่งกว่าน้าอีกงั้นมาค่ะณชเลจูงมืออีกฝ่ายเข้าบ้านด้วยท่วงทีของผู้พร้อมจะให้ความอาทรอันเป็นกิริยาที่ติดมาจากแม่เมื่อละอองฝนเดินไปเปิดประตูให้กับผู้มากดกริ่งทีแรกพฤหัสก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าใดแต่พอได้ยินเสียงของณชเลร้องบอกความว่าหล่อนจะเป็นคนไปไขประตูให้น้าเค้กเองเด็กหนุ่มก็สะดุ้งเฮือกเพราะชื่อนั้นออกจะฟังไม่เป็นมงคลนักเมื่อเอ่ยขึ้นแถวๆนี้ แวบแรกแค่นึกว่าน่าจะบังเอิญชื่อพ้องกันแต่ก็ลุกขึ้นยงโย่ยงยกแอบชะเง้อมองออกไปหน้าบ้านเพื่อความแน่ใจซึ่งเมื่อลอดกิ่งไม้ใบบังกับเหลี่ยมเรือนก็เห็นความเป็นไปได้ถนัด และเพราะความที่ไม่ใช่คนสายตาสั้นร่างหญิงสาวผู้มาเยือนจึงปรากฏชัดขนาดต้องแยกเขี้ยวราวกับใครเอากับดักหนูมาหนีบก้น ทำไมโลกถึงได้กลมยิ่งกว่าลูกโบลิ่งอย่างนี้รีบกลับลงนั่งในซุ้มชิงช้าแทบไม่ทันหัวใจเต้นตึกตึกแรงกระแทกของเรื่องบังเอิญระดับอุบัติเหตุทำให้มึนงงทำอะไรไม่ถูกไปชั่วครู่แต่พอละอองฝนกลับมาถึงเขาก็ตีหน้าตายยิ้มให้หล่อนอย่างสนิทสนมใครเหรอฝนอ๋อน้าสาวน่ะ มีธุระกับฝนหรือเปล่าเปล่าหรอกน้าเค้กชอบมาคุยกับแม่นี่แม่ยังไม่กลับน้าเค้กก็คงต้องนั่งรอฝนต้องไปต้อนรับขับสู้หรือเปล่าผมกลับก่อนก็ได้นะอ้ายไม่ต้องคนกันเองให้ทรายเขาจัดการรายนั้นคุยกระหนุงกระหนิงกับน้าเค้กถูกคออยู่แล้วพฤหัสเหงื่อตกในน้ำลายเหนียวจนกลืนแทบไม่ลง อเวราสนิทกับณชเลเสียด้วยครอบครัวฝนนี่ท่าทางอบอุ่นดีจังนะเด็กหนุ่มรักษากริยาแจ่มใสไว้อย่างดิบดียิ้มแฉ่งกันทั่วหน้าแถมมีคนเดินเข้าออกตลอดเหมือนพากันมาหาความสุขจากที่นี่ทั้งนั้น ละอองฝนยิ้มปลื้มใครจะมีความสุขได้เท่าต่อยล่ะรวยอารมณ์ขันมองโลกสนุกสนานได้ทั้งวัน เด็กหนุ่มทำทีล้วงกระเป๋าหยิบมือถือและพลิกข้อมือดูเวลากี่โมงแล้วเนี่ยชะอุ้ยแกล้งทำตาถลนร้องราวกับใครเอามีดมาจิ้มเอวต่อยมีนัดเหรอ เขาทำทีร้อนรนกดเบอร์เข้าบ้านตัวเองและเป็นการกดจริงมีคนรับจริงไม่จริงอย่างเดียวคือเนื้อความที่พูดฮัลโหลพ่อเหรอไอ้เจ้ยไปถึงบ้านหรือยังใช่นะสินัดมันไว้แล้วลืมสนิทคุยติดลมนั่นแหละนั่นแหละไอ้เจ้ยที่หน้าเหมือนปลาหมึกบดนั่นแหละงั้นถ้ามันไปถึงพ่อช่วยให้มันนั่งรอผมก่อนนะแล้วอย่าเอาเป๊ปซี่ให้มันกินล่ะมันไม่มีความสำคัญขนาดต้องเลี้ยงน้ำอัดลม ละอองฝนปิดปากหัวเราะกึกๆพอเขาตัดสายก็ถามว่าถ้าฝนไปนั่งรอต่อยจะได้กินอะไรมั่งเนี่ยพฤหัสเหลือบตาขึ้นข้างบนและเกาคอนึก อาหารฮ่องเต้คงน้อยไปเอาอะไรดีวะเด็กสาวยิ้มกว้างขอแค่น้ำก๊อกไม่ผสมน้ำมันพรายแก้วเดียวก็พอแล้วน้ำมันพรายใครเขาเอาผสมน้ำเขาป้ายตัวต่างหาก รู้ดีนี่ฝนเคยโดนบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบเด็กหนุ่มหัวเราะและยักคิ้วทำตาวาวทำไมถึงสงสัยมีอาการผิดปกติหรอก็ไม่เชิงละอองฝนเบะปากนิดๆอย่างไว้ทีพฤหัสระบายยิ้มเจ้าเสน่ห์ก่อนทำหน้าเสียดายแย่จังผมคงต้องไปแล้วนัดเพื่อนดูกีตาร์น่ะเผื่อมันซื้อต่อผมจะได้ซื้อตัวใหม่เล่นกีตาร์ด้วยเหรอก็พอไหวแต่ตอนนี้กำลังคิดว่าถ้าได้กีตาร์ใหม่ก็อยากเล่นให้ฝนฟังเป็นคนแรก ละอองฝนพยักยิ้มจินตนาการบอกตนเองว่าถ้าพฤหัสนั่งเล่นกีตาร์ก็น่าจะเป็นอะไรที่เท่สุดๆผมไปก่อนนะฝนเด็กสาวรีบลุกขึ้นก้าวนำไปเปิดประตูรั้วให้พฤหัสก้มหน้าก้มตาย่องตามด้วยใจเต้นไม่เป็นสัมอยากรู้คาถาปิดตาคนจะได้ภาวนาอย่าให้มีสายตาในบ้านคู่ใดๆเห็นเขาแม้แต่เงา อาการรีบร้อนเดินไม่เหลียวหลังคงไม่เป็นที่ผิดสังเกตสำหรับละอองฝนเพราะเขาหลอกว่าจะรีบกลับไปหาเพื่อนพอพ้นเขตรั้วบ้านมาได้พฤหัสก็เป่าปากพรู สัมผัสรู้สึกที่ปลอดโปร่งบอกเขาว่าไม่มีใครในบ้านทราบความเคลื่อนไหวขณะเขาเดินออกมาและหากภายใน10 นาทีนี้ไม่มีสายเรียกเพื่อเอาเรื่องจากอเวราสัมผัสที่6ของเขาก็คงทำงานถูกต้องแม่นยำเกือบบรรลัยแล้วไง ใครจะเป็นนึกฝันว่าจอมใจของเขาเป็นคนสนิทของอเวราทีนี้ทำอย่างไรดีพฤหัสเกาหัวคิดหนักที่เขาจีบละอองฝนจนเข้าบ้านได้ก็ด้วยประสงค์เดียวคือปรากฏตัวให้ณชเลเห็นบ่อยๆด้วยความเชื่ออำนาจเสน่ห์แห่งตนที่อาจสะกดสาวไหนๆให้หลงได้หมดขอเพียงพบเจอเป็นประจำเท่านั้นการใช้ละอองฝนเป็นสะพานอาจดูล่อแหลมอยู่สักหน่อยแต่เขาก็วางแผนไว้แล้วว่าจะส่งต่อให้เพื่อนอีกคนที่มีฝีไม้ลายมือใกล้เคียงกันกะจัดฉากให้เหมือนละอองฝนเป็นฝ่ายทิ้งเข้าไปหาคนใหม่ส่วนเขาก็มีน้ำใจนักกีฬาพอคบกับหล่อนในฐานะเพื่อนต่อถึงตรงนั้นคงมีโอกาสคุยกับณชเลได้หลายคำแล้วก่อร่างสร้างสายใยสัมพันธภาพให้หล่อนหวั่นไหวได้ระดับหนึ่งแล้ว นี่คือเส้นทางหินที่สุดนับแต่จีบสาวมาแต่เขาก็ยินดีลงทุนและทำใจยอมกระทั่งรอเป็นปีเขาพิศวาสณชเลขนาดนั้นทว่าวันนี้เรากับแผ่นดินไหวให้ทุกสิ่งพังครืน ฟ้าแกล้งหรืออย่างไรจึงส่งอเวรามาเป็นญาติของณชเลศรัทธาที่มีต่อคำว่าบังเอิญมาช้านานเหือดแห้งหายหนไปจนสิ้นต้องมีอะไรสักอย่างที่อยู่เบื้องหลังความประจวบเหมาะอันน่าเจ็บปวดนี้ แต่ต่อให้คนช่ำชองเรื่องโยนโทษอย่างที่สุดก็คงกรอกตาอึกอักนึกไม่ออกว่าจะหาใครมาเป็นแพะรับบาปดีกับอุบัติเหตุที่ปรากฏ พฤหัสคิดคิดและคิดกรณีของอเวราแตกต่างจากละอองฝน คืนให้ณชเรรู้เรื่องระหว่างเขากับอเวราทุกอย่างก็พังพินาศหมดรูปเท่านั้นเขารักณชเรรักจริงๆใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ช่างหญิงอื่นหมื่นแสนแม้เจรจาพาทีกี่พันคำก็ไม่ทำให้เขาหลงรักได้เท่าคุยกับหล่อนเพียง 2-3 คำเขาเองยังไม่รู้เลยว่าทำไมตัวเองคลั่งไคล้ใครสักคนได้ขนาดนี้จะมีคำอธิบายใดดีไปกว่าได้เคยเป็นคู่สร้างคู่สมร่วมอภิรมกันมาแต่ปางก่อนเล่า และเพราะปักใจเชื่อเช่นนั้นพฤหัสก็ไม่คิดว่าจะยอมให้สิ่งใดมาเป็นอุปสรรคขัดขวางความรักของเขาได้อย่างเด็ดขาดอเวราร่วมรับประทานอาหารเย็นกับครอบครัวของรสรินห้วงเวลานี้บ้านพี่สาวหล่อนดูอุ่นหนาฝาคั่งขึ้นกว่าเดิมเพราะนอกจากหล่อนแล้วยังมีจองฤกษ์มาร่วมวงอีกหล่อนเห็นเขาเป็นครั้งที่สองแต่ต่างฝ่ายต่างยิ้มให้กันได้ราวกับเป็นเครือญาติกันรู้ว่าฤกษ์เก่งคอมอย่างนี้วันหลังน้าคงต้องขอให้บริการบ้างแล้วนั่นเป็นประโยคเดียวที่มีต่อเขาระหว่างร่วมโต๊ะด้วยความยินดีครับน้าเค้กและนั่นก็เป็นประโยคเดียวที่จองฤกษ์ตอบอเวราต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกร่วมกันประการหนึ่งคือไม่เป็นส่วนเกินของบ้านหลังนี้ นั่นจึงก่อให้เกิดไมตรีจิตโดยง่ายแม้ทักกันแค่หนึ่งคำอเวราลอบชำเลืองมาทางณชเลกับจองฤกษ์บ่อยๆ หลานสาวของหล่อนก้มหน้าก้มตาอยู่กับจานข้าวไม่ค่อยหันไปใส่ใจแฟนหนุ่มเท่าใดนักวันนี้ท่าทางอาจมีเรื่องไม่ได้อย่างใจอะไรสักอย่างแต่แม้มีอาการหมางเมินอยู่เล็กๆเช่นนั้น อากาศรอบตัวคู่รักคู่ใหม่ก็ยังดูสดฉ่ำอย่างน่าอิจฉา เห็นแล้วทำให้อยากมีบ้างคือได้เข้าคู่กับใครสักคนแล้วก่อบรรยากาศน่าอบอุ่น น่าเชื่อว่าทุกปัญหาสามารถคลี่คลายไปในทางดีได้เสมอ หญิงสาวถามตัวเองว่าเคยมีช่วงเวลาชนิดนี้บ้างไหมมีใครสักคนที่ทำให้เชื่อว่าจะรักและปักใจกับหล่อนเพียงคนเดียวไปจนตาย คำตอบที่น่าตกใจคือไม่เคย ในวัยเดียวกับณชเล หล่อนโหยหาเจ้าชายในฝันยิ่งกว่าอะไรอื่นความสมบูรณ์แบบดุจเทวดาจำแลงต้องมาก่อนเสมอหล่อนไม่แม้แต่จะคิดถึงความเข้ากันได้และสัมพันธภาพอันปรองดองที่ยาวนาน และนั่นก็กลายเป็นเครื่องเสพติดทางนิสัยอย่างหนึ่งที่เหมือนเข็ดแต่ก็แก้ไม่หายเมื่อรู้จักณชเลพอควรหล่อนได้แง่คิดว่าการที่ผู้หญิงจะเลือกใครสักคนมาเป็นแฟนนั้นขึ้นอยู่กับนิสัยใจคอของตัวผู้หญิงเองเป็นอันดับแรก ย้อนไปเมื่อหล่อน17เท่าณชเล หากเห็นผู้ชายหน้าตาแบบจองฤกษ์ก็คงเมินสนิท เพราะวันๆหมกมุ่นอยู่กับเสียงวิจารณ์ของสหายไฮโซ ว่าใครหล่อกว่าใครใครรวยกว่าใคร และใครมีความดึงดูดทางเพศสูงกว่าใคร ที่จะให้ชายตามาแลหรือเสียเวลาคิดถึงหนุ่มระดับจองฤกษ์สักแวบนั้นฝันไปเถอะ และจนทุกวันนี้ก็ยังทำใจรับผู้ชายที่มีรูปร่างหน้าตาประมาณจองฤกษ์ไม่ลงอยู่ดี คงต้องรอให้หล่อนใกล้ขึ้นคานเสียก่อนกระมัง ใจถึงจะเล็งที่คุณสมบัติภายในก่อนยอมแพ้ให้แก่คุณสมบัติภายนอกดังที่กำลังเป็น หลังอาหารมื้อเย็นผ่านไปรสรินก็พาน้องสาวมาเดินดูลมชมดาวนอกตัวบ้าน หล่อนเงียบรอแม่น้องสาวคนสวยเปิดปากระบายอะไรออกมาก่อน แต่จนแล้วจนรอดก็มีแต่ความเงียบรสรินจึงต้องเป็นฝ่ายเปิดฉากด้วยการเดาวันนี้เขาไม่ว่างเหรอ อเวราก้มหน้างุด หลายวันที่ผ่านมาแบบว่าเมินๆกันอยู่นะคะ ไม่ค่อยบอกไม่ค่อยรู้ความเป็นไปเท่าไหร่ รสรินรู้อยู่ก่อนแล้วว่าอะไรเป็นอะไรหล่อนถามเพื่อให้น้องสาวเริ่มเปิดปากเท่านั้นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็คงพรั่งพรูออกมาเป็นชุดเอง หล่อนแค่เงียบรอฟังอย่างเดียวพี่หน่องพูดอะไรหน่อยสิคะ รสรินเบิกตานิดหนึ่งอย่างผิดคาดเล็กน้อยเธอจะให้พี่พูดอะไร อะไรก็ได้ด่าเค้กให้สำนึกก็ได้ สาวใหญ่ผินหน้าออกข้างทางครู่หนึ่ง ก่อนเบนกลับมามองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตามปกติ เอาเป็นว่าพี่ถามเค้กก็แล้วกันรู้ตัวหรือยังว่าใช้ชีวิตมาถึงไหนแล้วเอาเวลานิ่งคิดสมองค่อยๆเริ่มทำงานเหมือนมอเตอร์ที่แข็งค้างค่อยๆกลับหมุนใหม่อีกครั้ง มาถึงจุดสรุปจุดหนึ่งมั้งคะ สรุปว่าน้องสาวนิ่งอั้นก่อนกลั้นใจตอบเค้กเพิ่งรู้สึกว่าเซ็กเหมือนกับเด็กมันดึงดูดใจให้หลงเข้ามาอยู่ในวังวนทุกข์ไม่รู้จบและตอนนี้เค้กก็เป็นเหยื่อหน้าโง่ตัวหนึ่งรสรินยิ้มเล็กน้อยถ้าเหยื่อโง่จริงก็ไม่มีทางรู้ตัวหรอกว่าเป็นเหยื่อและจะไม่คิดดิ้นรนหาทางหนีด้วยเอาเวลาก้มหน้านิ่งกระพริบตาปริบๆใจเค้กเหมือนยังไม่อยากหนีจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามถ้าไม่คิดหนีวันนี้เธอไม่มาที่นี่ด้วยท่าทีแบบนี้หรอกเว้นวรรคไปอึดใจก่อนสำทับด้วยหางเสียงคมกริบเลิกคบเถอะจะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์ต่อคำพูดของสาวใหญ่เรียบง่ายคล้ายสั่งให้อีกฝ่ายเอากรรไกรตัดกระดาษแต่ฝ่ายรับคำสั่งฟังแล้วถึงกับก้าวเท้าช้าลงจนใกล้หยุดเดินเค้กจะพยายามค่ะพี่หน่องแค่พูดก็รู้ตัวแล้วว่าฝืดฝืนปานไหนหล่อนมีความทุกข์อยากพ้นทุกข์แต่ก็ยังหวงเหตุแห่งทุกข์ก็เหมือนเต็มใจจะรักษาความทุกข์เอาไว้ทั้งนี้ก็ด้วยรสชาติชวนเสพติดของเนื้อทุกข์นั้นโดยแท้ รสรินพยายามรักษาความสงบเย็นเปิดใจกว้างด้วยความหยั่งรู้ว่ากระแสความสุขจากเมตตาจิตของหล่อนจะกล่อมคลื่นความทุกข์ในใจน้องสาวให้เบาบางลงได้ไม่มากก็น้อยเธอจะเลือกแฟนแบบไหนให้ตัวเองก็ตามรู้ไว้เถอะว่าเธอไม่ได้เลือกแค่คนเธอกำลังเลือกใจตัวเองด้วยเขาเป็นแบบไหนใจเธอก็จะค่อยๆเป็นแบบนั้นถ้าเขาเอาแต่สนุกใจเธอก็อยากเอาแค่สนุกด้วยถ้าเขาฉาบฉวยใจเธอก็ฉาบฉวยตาม ถ้าเขาเป็นเด็กใจเธอก็จะถอยกลับลงไปเป็นเด็กได้อีกสำหรับเจ้าหมอนี่มันเข้ากับตัวตนที่แท้จริงของเธอเสียที่ไหนเค้กต้องเพ่งเล็งให้เห็นโทษของการคบหาเด็กมากๆมันถามตัวเองจนกว่าใจมันจะได้ยิน จะให้ถามว่าอะไรคะขอแบบกระทุ้งใจได้แรงหน่อยก็ดี ก็เช่นรู้ตัวหรือยังว่ายุ่งกับเด็ก เอาเวลาหัวเราะหึ่ถ้าอันนั้นเค้กถามตัวเองมาหมื่นครั้งแล้วละมั้ง ใจไม่เห็นจะมีท่าว่าได้ยินสักที หรือถึงได้ยินมันก็เฉยเสียจนน่าจะด้านไปแล้ว น้ำเสียงนั้นหงอยเสียจนรสรินนึกสงสารขึ้นมาอีก ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกนา มันมีอีกหลายคำถามวนเวียนอยู่ในหัวนะคะพี่น้อง เช่น ตกลงนี่เราจะต้องเวียนว่ายอยู่กับการเจอผู้ชายทิ้งขว้างไปตลอดชีวิตหรือเปล่า เค้กไม่เข้าใจทำไมเวรกรรมส่งแต่ผู้ชายห่วยๆมาให้เลือกตลอด ปลายประโยคเค้นเสียงด้วยความแค้นชะตากรรมของตน ซึ่งรสรินก็รู้สึกเห็นใจ แต่ไม่ทราบจะหาใครเหมาะทั้งตัว เหมาะทั้งใจมาประเคนให้ ถ้าวิธีคิดวิธีฝันถึงผู้ชายของเธอเปลี่ยนแปลง ตัวเลือกที่เข้ามาก็อาจเปลี่ยนไป ถ้ายังคิดเป็นแฟนกับผู้ชายเจ้าชู้น่ะ ลืมได้เรื่องหวังเป็นหนึ่งเดียวของเขา อย่างมาก เธออาจเป็นหมายเลขหนึ่งครู่หนึ่ง แล้วที่สุดก็เลื่อนอันดับไปเป็นหมายเลขสอง หรือกระทั่งสามอยู่ดี อเวราก็มองพื้นยอมรับเสียงอ่อย นี่เป็นจุดอ่อนที่ทำให้เค้กเกลียดตัวเอง เค้กพยายามเปลี่ยนวิธีคิด แต่ไม่สามารถเปลี่ยนวิธีที่รู้สึกได้เลย และความรู้สึกตัวเดียวก็ไม่พาให้เค้กไปถึงไกลถึงไหนเสียที รสรินเงยหน้ามองดวงจันทร์เฉย ไม่โต้ตอบอะไร พูดไปพูดมาเหมือนพายเรือในอ่าง อเวราหัวเราะและยิ้มแย้ สงสัยเค้กมารบกวนให้พี่หน่องเหนื่อยเปล่าอีกแล้ว ในที่สุดเค้กก็จะต้องหลงวนอยู่กับอ่างใบเดิม รสรินกำลังมืออ่อนเท้าอ่อน คิดเช่นนั้นอยู่เหมือนกัน เลยรับง่ายๆ นั่นสิ สองพี่น้องมองหน้ากันในเงามืด ครู่หนึ่งก็หัวเราะเอ่ยๆขึ้นมาพร้อมกัน ในห้องทำงานชั้นล่างซึ่งกลายเป็นสถานที่เรียนพิเศษมาระยะหนึ่ง บัดนี้ณชเลกำลังนั่งหน้ามุ่ยกับแฟนหนุ่มตามลำพัง ต่างฝ่ายต่างเงียบ กระทั่งเด็กสาวหมดความอดทน เอาไงดีเนี่ย วันนี้ไม่มีอารมณ์เรียนแล้ว เลิกกลับไปก่อนเถอะ แม้จองฤกษ์มาตั้งแต่ก่อนเย็นณชเลก็ต้องต้อนรับขับสู้อเวรา โดยพาไปคุยกันเป็นส่วนตัวในห้องนอนของหล่อน ทิ้งแฟนหนุ่มให้นั่งคนเดียว ในหนึ่งเป็นการทำโทษที่เขาพานักเลงผู้หญิงมารู้จักกับพี่สาวหล่อนจนได้เรื่อง ขนาดเอาตัวเข้าบ้านกันแล้ว เด็กหนุ่มยิงคำถามตรงๆ ยังขุ่นเราอยู่เหรอ แล้วเขาก็ได้คำตอบตรงไปตรงมาจากแฟนสาวเช่นกัน ใช่ จองฤกษ์ทำตาโต ยื่นมือออกมาโบกช้าๆ พยายามเลียนท่านักสะกดจิตผู้น่าเกรงขาม โอม จงหายโกรธ โอม ภาพที่กระทบตาทำให้ณชเลเส้นตื้นได้กระทันหัน แต่ทิฐิจากความขุ่นเคืองรั้งเสียงหัวเราะไว้ครู่หนึ่ง ก่อนกลั้นไม่อยู่ ต้องคลายสีหน้าปล่อยเสียงหัวเราะยาวออกไป และพอหัวเราะเสร็จก็แก้เก้อด้วยการยกมือทุบไหล่เขาอักใหญ่ ลูกเล่นชักแพรวๆนะ จองฤกษ์อมยิ้ม เขาเรียนรู้เร็ว และทราบว่าผู้หญิงจะหายโกรธก็เพราะได้หัวเราะขำนี่เอง เราจะพยายามพูดให้เจ้าต่อยเลิกคบกับฝนเอง เด็กสาวหน้างอขึ้นมาอีกแต่ไม่ขนาดหันหนีกันเริ่มยอมสบตากับเขาแบบเป็นงานเป็นการฝนจะได้แค้นทรายข้ามชาติเลยนะสิแล้วจะให้เราทำยังไงบอกมาเลยเปลี่ยนแผนจากสร้างเครื่องพยากรณ์กรรมมาเป็นเครื่องย้อนเวลาดีไหมจะได้กลับไปแก้ไขเหตุการณ์เสียใหม่ณชเลหัวเราะในลำคอความจริงอารมณ์เย็นลงมากแล้วและเริ่มเห็นว่าหล่อนอาจตีตนไปก่อนไข้เกินงามอยู่สักหน่อยแม้อธิบายตัวเองยังยากเลยว่าทำไมถึงเป็นเดือดเป็นร้อนเกินการขนาดนี้นี่หล่อนเล่นงานแฟนหนุ่มเสียราวกับรู้ดีว่าวันหนึ่งละอองฝนต้องเจ็บเจียนขาดใจฉะนั้นอาทิตย์หน้าพี่สาวหล่อนอาจตาสว่างเลิกข้องแวะกับพฤหัสไปเองก็ได้ ถ้าเครื่องพยากรณ์กรรมของเธอสำเร็จและสามารถบอกได้ว่าใครคิดมาดีหรือมาร้ายอย่างไรก็เหมาะเลยนะเด็กสาวรำพึงด้วยหางเสียงทอดอ่อนกว่าเดิมและพอพูดถึงเรื่องพยากรณ์กรรมจองฤกษ์ก็ทำท่ากระตือรือร้น2 วันนี้เราเพิ่งได้ไอเดียคืบหน้าน่ะหน่วยตาของณชเลพลอยเบิกกว้างยังไงเหรอ วันก่อนเรามองวิบากกรรมในแง่ของเหตุการณ์ดีร้ายที่เข้ามากระทบตัวอย่างเช่นเศษแก้วที่วางรอให้เราเหยียบในห้องน้ำทีนี้กลับไปนั่งคิดทบทวนอยู่นานก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาอย่างหนึ่งคือวิบากกรรมในรูปของเหตุการณ์ดีร้ายนั้นเป็นสิ่งที่ตรวจจับได้ยากเราควรเริ่มจากเบสิกคือวิบากกรรมในรูปที่ตรวจจับได้ง่ายกว่านั้นเอาแบบที่เป็นรูปธรรมหน่อยแล้วค่อยขยายผลไปหาสิ่งที่เป็นนามธรรมภายหลังน่าจะดีเธอหมายรูปร่างหน้าตาจองฤกษ์ผงกศีรษะใช่หลังจากอ่านทบทวนรายละเอียดในหนังสือเลือกเกิดใหม่ที่ทรายให้เรามาเราได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งคือวิบากกรรมจากอดีตชาติที่ปรากฏชัดเจนที่สุดก็คือร่างกายของพวกเรานี้เองทั้งในแง่ศักยภาพแบบมนุษย์ซึ่งวิเศษกว่าสัตว์โลกชนิดอื่น ทั้งในแง่ของความเป็นหญิงเป็นชายซึ่งมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบแตกต่างกันและทั้งในแง่ความงดงามระหว่างชิ้นส่วนต่างๆหากเรามีวิธีวัดคุณภาพสิ่งเหล่านี้ได้ก็น่าจะตีค่าถูกว่าทุนเก่าอันเกิดจากทานและศีลที่แต่ละคนพกติดตัวมาจากชาติก่อนๆนั้นหนักเบาสักประมาณไหน ในตาณชเลทอแววเจิดจรัสขณะคิดตามและพยายามเดา หมายถึงถ้าสำเร็จพอใครขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนักกรรมจะมีตัวเลขบอกว่าบุญหนักเท่าไหร่บรรทุกบาปมากี่ตันอะไรประมาณนั้นเหรอ เรื่องรูปแบบเครื่องพยากรณ์กรรมยังคลุมเครืออยู่ยังคิดไม่ออกข้อนี้แค่หาความเป็นไปได้ว่าจะตีค่าวิบากกรรมอย่างเป็นรูปธรรมก่อนเท่านั้น จองฤกษ์ตอบแล้วยิ้มเฉยอย่างเห็นอนาคตว่า ตนต้องเจอศึกหนักอีกนานเราลองเอารูปร่างหน้าตาคนเป็นพันๆรวมทั้งภาพสัตว์มากมายมาวางเทียบกันเพ่งพิจดูทีละคนทีละตัวด้วยการตั้งความเชื่อไว้ว่าสิ่งที่เห็นคือวิบากกรรมของแต่ละชีวิตก็ได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งคือจิตเรารู้จักกรรมวิบากเบื้องต้นของมนุษย์ ได้ผ่านกิเลสธรรมดาธรรมดานี่เอง ฟังทีแรกณชเลเกือบนึกค้านเพราะเท่าที่ทราบมากรรมวิบากเป็นสิ่งถูกรู้ได้ต่อเมื่อจิตผ่องแผ้วบริสุทธิ์จากกิเลสหยาบๆเท่านั้นแต่ก็เงียบฟังแฟนหนุ่มด้วยความเชื่อว่าเขาคงมีแนวคิดบางอย่างที่ควรรับไว้ก่อน ก่อนอื่นใดจองฤกษ์ขยายความต่อเทียบแล้วกายมนุษย์ดูสูงส่งกว่ากายของสัตว์เผ่าพันธุ์อื่นทั้งหมดเพราะมีกายตั้งตรงหยัดยืนด้วยสองขาและส่วนหัวตั้งเด่นบนจุดสูงสุดลักษณะกายที่สามารถยืดเป็นเส้นตรงตั้งฉากกับพื้นโลกทำให้เกิดความสง่าผ่าเผยและก่อให้เกิดความทะนงว่า เป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงส่ง ไม่ให้ความรู้สึกต่ำต้อยแบบสัตว์ที่ต้องคลานสี่ตีนทดลองง่ายๆถ้าเราก้มลงคลานสี่เท้าใจจะรู้สึกว่าความสูงสง่าหายไปในทันทีและจิตของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายคงรู้สึกตรงกัน เด็กสาวคิดตามแล้วยิ้ม หมายความว่าอัตภาพที่ทำให้ทนงหลงหยิ่งในอัตภาพเป็นเครื่องชี้ได้ว่ามนุษย์กำลังเสวยวิบากด้านดีเหนือสัตว์อื่นที่มีอัตภาพต่ำต้อยอย่างนั้นใช่ไหม ใช่ นอกจากนั้นภาวะของเพศยังเป็นเครื่องเปรียบเทียบให้เห็นได้ว่าระหว่างชายกับหญิงใครต้องลำบากกว่ากันเป็นชายดูสบายไปหมดแต่เป็นหญิงนั้นอย่างที่ทรายคงรู้ดี โตขึ้นหน่อยก็ต้องมีประจำเดือนพอถึงเวลามีครอบครัวก็ต้องเป็นฝ่ายตั้งท้อง หนักอึ้งทั้งตัวไปเกือบปี เรียกว่าแบกภาระหนักในการสืบสายเผ่าพันธุ์มนุษย์ยิ่งกว่าฝ่ายชายมาก นอกจากนั้นยังต้องระวังเนื้อระวังตัวจากภัยทางเพศเรียกว่ามีกายเป็นสมบัติที่อาจนำภัยมาหาได้ง่ายๆณชเลพยักหน้าทรายก็เคยนึกว่าลักษณะประจำเพศเหมือนเครื่องฟ้องว่าใครมีวิบากต้องเสวยมากกว่ากันเป็นหญิงดูเสียเปรียบไปหมดแล้วก็เป็นที่มาของการอยากสบายแบบชายบ้างข้อสังเกตสุดท้ายของเราคือความงาม ทั้งเครื่องหน้าทั้งสัดส่วนรูปร่าง แต่ละคนจะทำให้เพศตรงข้ามเกิดความชอบใจแตกต่างกัน เรียกว่าระดับราคะในใจคนอื่นนี่เอามาเป็นเครื่องวัดได้ว่าใครบุญมากบุญน้อยแค่ไหนถ้าทำให้ใครๆชอบใจได้ในทันทีที่พบเจอเหมือนอย่างทรายก็ตีค่าว่าบุญมากแต่ถ้าทำให้ใครๆมองผ่านเพราะพื้นๆโหลๆเหมือนอย่างเราก็ตีค่าว่าบุญน้อย เด็กสาวอมยิ้มมีการแขวะตัวเองด้วย ถ้าเราจับเอาวิบากกรรมขั้นพื้นฐานเหล่านี้เป็นตัวตั้งหาทางแปลสิ่งที่เห็นง่ายๆออกมาเป็นค่าตัวเลขได้ก็ถือว่ามีเบสิกสำหรับต่อยอดต่อไปเพราะเราเชื่อว่าข้อมูลเกี่ยวกับกรรมในอดีตและแนวโน้มของเหตุการณ์ดีร้ายในอนาคตเหมารวมอยู่ครบถ้วนแล้วกับตัวเราในวินาทีนี้เองถ้าเราได้ข้อมูลจากปัจจุบันละเอียดที่สุดก็อาจใช้เป็นกุญแจเปิดเผยทุกเรื่องที่อยากรู้ในอดีตและอนาคตไปด้วยจองฤกษ์เอ่ยจากมุมมองและความเชื่อของคนคร่ำวอดอยู่ในวงการเจาะข้อมูลมาช้านานคือขอให้ได้ก้อนข้อมูลมาสักชุดหนึ่งเถอะศึกษาดีๆย่อมใช้เป็นป้ายบอกทางสืบหาอดีตรวมทั้งอาจเป็นลูกแก้ววิเศษบอกอนาคตได้ในตัวเองพร้อมเสร็จ ฟังฤกษ์พูดแล้วก็ทำให้ทรายฉุกคิดเหมือนกันนะณชเลสานตากับแฟนหนุ่มด้วยประกายเจตนาที่จะทำให้รู้ว่าหล่อนปลื้มเขาคือตลอดเวลาทั้งชีวิตของพวกเราเราเห็นการแสดงตัวของวิบากกรรมอยู่ต่อหน้าต่อตาแท้ๆแต่ก็ยากจะเชื่อได้ว่าที่เห็นนั้นเป็นวิบากกรรมยังดีที่เราอาจเอาชนะข้อจำกัดที่คับแคบของหูตาด้วยสติปัญญาแบบมนุษย์นี่เอง